การประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งสหประชาชาติ 2022 ครั้งที่ 27 หรือ COP27 กับการเปลี่ยนผ่านจากรหัสแดงสู่เส้นทางนรกของสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนผ่านจากการพัฒนาอย่างยั่งยืนไปสู่ CRD แม้จะเป็นเรื่องยากต่อความเข้าใจ แต่สังคมไทยต้องเรียนรู้ เพราะอนาคตลูกหลานไทยขึ้นอยู่กับการกระทำในอดีต ปัจจุบันของพวกเรา สถานการณ์ล่าสุดของโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจก กำลังเผชิญถึงจุดพลิกผันของวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่ไม่สามารถหวนคืนกลับได้ เสมือนว่าเรากำลังอยู่บนถนนที่มุ่งไปสู่นรกของสภาพภูมิอากาศ ตามคำกล่าวของเลขาธิการสหประชาชาติ อันโตนิโอ กูเตเรส ในการประชุม COP27 ที่ประเทศอียิปต์เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมในฐานะหนึ่งในคณะทำงาน IPCC ซึ่งได้ร่วมประเมินกับนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก มีข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่สำคัญหลายประการ กล่าวคือ 1. การปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกโดยรวมในปัจจุบันเพิ่มขึ้นประมาณ 12% และ 54% จากปี 2553 และ 2543 แต่ในทางกลับกันจะต้องทำให้ลดลง 7.6% และ 2.7% ต่อปี ระหว่างปี 2563 ถึง 2573 เพื่อจะรักษาอุณหภูมิไม่ให้เกิน 1.5 และ 2 องศาเซลเซียสตามลำดับ 2. IPCC ยังได้ทำการประเมิน 8 แนวทางเดินที่มีความเป็นไปได้ 0 ถึง 38% 0 ถึง 90% และ 4 ถึง 99% ที่โลกจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น น้อยกว่า 1.5 องศาเซลเซียส น้อยกว่า 2 องศาเซลเซียส และน้อยกว่า 3 องศาเซลเซียสตามลำดับ 3. การประเมินรายงานฉบับล่าสุดของทุกประเทศ NDC พบว่าอุณหภูมิโลกมีแนวโน้มสูงขึ้น 2.7 ถึง 3 องศาเซลเซียส หากสามารถดำเนินการได้ตามแผน แต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงปารีสได้ 4. IPCC ได้ประเมินความเสี่ยง 50% ในระยะสั้นภายใน 5 ปี ที่อุณหภูมิเฉลี่ยโลกจะสูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียส และ 5. การที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ดังกล่าวยังมีหนทาง แม้ว่าค่อนข้างแคบ โดยจะต้องร่วมมือกันอย่างเร่งด่วนทั้งมาตรการลดการปลดปล่อยทันที ให้ได้ประมาณ 50% ภายในปี 2573 และต้องก้าวเข้าไปสู่การปลดปล่อยสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2593 พร้อมทั้งมาตรการการปรับตัวผสมผสานระหว่าง Nature Based และ Engineering Based การสูงขึ้นของอุณหภูมิโลกเกิน 1.5 องศาเซลเซียส จะส่งผลกระทบแบบแพร่หลาย รวดเร็ว และรุนแรงไปทั่วโลก ตามรหัสแดง คลื่นความร้อน ภัยแล้ง ฝนตกหนัก อุทกภัย และระดับน้ำทะเลสูงขึ้น โดยเฉพาะประเทศที่มีความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประเทศกำลังพัฒนา ประเทศหมู่เกาะต่างๆ รวมทั้งประเทศไทย ดังกรณีศึกษาตัวอย่าง น้ำท่วมใหญ่ของภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปี 2565 ดังนั้น การวางยุทธศาสตร์และการออกแบบฉากทัศน์ประเทศไทยในอนาคต จึงมีความสำคัญมาก เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านอาหาร ความมั่นคงด้านพลังงาน และความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม หลายๆ ประเทศจึงได้วางแผนรองรับรหัสแดง รวมทั้งการสร้างเกราะป้องกันเส้นทางนรกของสภาพภูมิอากาศดังกล่าวข้างต้น ในขณะที่การประชุม COP27 กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงกลางของการเจรจาในหลายเวที ก็ได้มีการพูดกันเรื่องการเปลี่ยนผ่านจากการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไปสู่การพัฒนาแบบ Climate Resilient เนื่องจากการพัฒนาอย่างยั่งยืนมีการแยกส่วนมาก ไม่มีการกล่าวถึงความเป็นมาในอดีต และไม่ได้พูดถึงความเสี่ยงในอดีต ตัวอย่างเช่น ประเทศที่ได้รับการประเมินว่ามีการพัฒนาอย่างยั่งยืนในปัจจุบัน ยังคงต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคต และอาจจะไม่ยั่งยืนในอนาคตนั่นเอง จึงเป็นที่มาของ Climate Resilient Development ซึ่งเป็นเรื่องใหม่สำหรับโลกที่สังคมไทยควรเรียนรู้ ฝนตกหนักหลงฤดูระวังน้ำท่วมรอระบายในเมือง ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 พฤศจิกายน ฝนตกหนักหลงฤดูทั่วทุกภาค แต่ลมไม่แรงมาก อุณหภูมิสูงขึ้นมานิดหน่อย จากหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้และทะเลอันดามัน เริ่มจากภาคอีสานล่าง ต่อเนื่องภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสาน ภาคใต้ตอนบน วันที่ 23 24 25 พฤศจิกายน และค่อยๆเบาลงทั่วทุกภาค วันที่ 26 พฤศจิกายน เกษตรกรควรงดตากผลผลิตในช่วงวันดังกล่าว พื้นที่เปิดในต่างจังหวัด พื้นที่ที่มีความชื้นในดินต่ำ ประกอบกับระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองลดต่ำลงกว่าตลิ่ง จะมีความเสี่ยงน้ำท่วมต่ำ แต่พื้นที่ปิดในเมือง พื้นผิวแข็ง รวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีความเสี่ยงสูงกว่าจากน้ำท่วมรอระบาย จึงควรวางแผนการเดินทางช่วงวันที่ 24 25 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ ผมและคณะทำงานได้เดินทางไปสำรวจน้ำภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่น จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 17-18 พฤศจิกายน หลังน้ำลด พบว่ายังคงมีน้ำค้างทุ่งอยู่ปริมาณมาก และบางแห่งเริ่มเน่าเสีย โดยเฉพาะในลุ่มน้ำชี สำรวจพนังกั้นน้ำขาดหลายแห่ง สำรวจสภาพตลิ่ง ซึ่งปัจจุบันน้ำกำลังลดลง และปัญหาวิกฤตที่จะตามมาคือ ตลิ่งกำลังพังจาก Rapid Drawdown ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเป็นตลิ่งแบบดินปนทราย จะต้องใช้งบประมาณมหาศาล จึงควรแก้ปัญหาให้ตรงจุด ร่วมกับท้องถิ่น ชาวบ้าน สถานศึกษา นวัตกรรม ดินซีเมนต์ เป็นทางออกหนึ่งที่ประหยัดและรวดเร็วในการทำงาน พื้นที่ภาคอีสานกลับมาแล้งอีก หลังจากน้ำท่วมหนัก 2-3 เดือนที่ผ่านมา มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องของการจัดการทั้งนั้นเลย ด้าน supply มีอ่างเก็บน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำหลายแห่งไม่มีน้ำ ตื้นเขิน ทั้งๆที่เพิ่งท่วมไป ห้วยหนองคลองบึง ฝนทุกเม็ด น้ำทุกหยด ต้องกักเก็บหน่วง และใช้เป็นน้ำต้นทุน ในขณะเดียวกัน ด้าน demand ต้องถามตรงๆว่า เราใช้น้ำกันอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลหรือไม่ ทำไมผลผลิตข้าวต่อไร่เราต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลก ทำไมชาวนายิ่งทำยิ่งจน ทำมากได้น้อย และทำไมปล่อยปละละเลยกันมาหลายสิบปี คิดกันเฉพาะโครงการใหม่ๆ ใหญ่ๆ งบประมาณมากๆ คันกั้นน้ำพังทุกปี ชาวบ้านรับเคราะห์ทุกปี ตั้งงบประมาณซ่อมแซมทุกปี ผมรับประกันได้เลยว่า ถ้าทำตามสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด ใช้คนรู้พื้นที่จริง ศึกษาจริง ทำจริง มีเจ้าภาพชัดเจน ภายใน 5 ปี ภาคอีสานจะไม่มีท่วม และไม่มีแล้ง และจะกลับมาสมบูรณ์พูนสุขตลอดไป คณะทำงานผมจะไปทำให้ดูก็ได้นะครับ